เอาไอ้นี่กรีด
รู้มิกจะพลิกให้ดูว่ารอบมันยังไม่ได้ทันเปิด
อ๋อ อ่ะครับ
ไม่รู้เรื่องไง
ระวังนิ้วนะ ระวัง โอ้ย ชอบทำเสียวอยู่เรื่อยเลย อืม อ่ะ ลอง
สีแดงคู่เลย
แกะเลย เออ ไม่เป็นไรหรอกสีไหนก็ได้ ให้มันใช้ได้ก็พอแล้ว เดี๋ยวช่วยแกะกัน
อ่ะทีละอันทีละอันจะได้ลองทีละอัน
รู้อ่ะ
เราจะแกะรีบแกะทำไม
พี่ก็ อ่ะ
จะได้ลองทีละอันจะได้รู้ว่าไหนใช้ได้ไม่ได้ยังไง
อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวก็หามั่วๆทำอีก
เดี๋ยวไฟล์มันใหญ่แล้วมันส่งไม่ได้ เนี่ยมันปิดไม่ได้อีกละ
อืม อ่ะปิดได้
ปิดได้ไหมอ่า อ่ะโอเคอ่ะ test
เราทำยังไงอะ
เอา test สิครับ
เราทำยังไงล่ะ
เนี่ยไฟเข้าไหม เปิดก่อน โอเค ไฟเข้า กดถ่าย
สแกน
อืม ได้ไหมคะ
สแกนอยู่อันนี้มั้ง
เอาเข้ามาข้างในหน่อย เออ
อันนี้เรียบร้อย
ปุ่มข้างบนหรือเปล่าคะ ปุ่มไหน
อืม
รออีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวรอสักพัก โอเค อ่ะ ครับ ใช้ได้ครับ อ่ะ อัน
อันแรกใช้ได้
ใช้ได้ วางไว้นอกกล่องก่อน
อ่ะอันนี้ปิด
ปิด ลองอีกอันหนึ่งครับ ยังไม่ได้ส่งให้อาน้องเลยอ่ะ ค่อยๆเดี๋ยวมันก้องแก๊งอยู่
อันนี้ไม่ติดอีกอะ เฮ้ย ซื้อร้านไหนเนี่ย
กลัวปัญหาก็กลัวอย่างเงี้ยแหละ พี่ถือไหมโอมีเล็บอ่ะเดี๋ยว อ่ะพี่ถือ อ่ะ
เล็บหักพอดี
เดี๋ยวนะคะ ก็คืออันนี้มันไม่ไฟไม่ติดใช่ไหม
ไม่ติด
น้องเขาน่าจะลองมาให้ก่อนเนาะ
เออทำไมก่อนส่งไม่ลองมาเลยวะ แล้วมันก็มานั่งทะเลาะกันอีก
นี่ไงโอถึงเหมือนกับว่าต้องถ่ายเอาไว้ไง ทำยังไงอะ
มาเนี่ยมาเนี่ย
หาเข็มไหมพี่อันนี้มันใหญ่ไปเปล่า
ได้ละ เราทำยังไง
ลองใส่เข้าไปอีกทีหนึ่งหรือว่าเอาถ่านของอันนั้นมาใส่อันนี้ลองดู
เดี๋ยวค่อยลองอีกครั้ง
ลองนี้ดูอีกทีหนึ่งก่อนเดี๋ยวถ้าไม่ได้เดี๋ยวลองเอาถ่านอันนั้นมันเป็นที่ถ่านหรือว่ามันเป็นที่เครื่อง
ไม่ติด
ปวดประสาทแล้วเนี่ย เดี๋ยวลองเอาถ่านของอันเนี้ย มันเป็นที่ถ่านหรือเปล่าถ้ามันเป็นที่ถ่านก็ช่างมันเถอะเดี๋ยวไปซื้อเปลี่ยนเอา
ไม่ติดอันหนึ่ง ชัวร์
โอ้ยปวด
น่าจะลองมาก่อนนะ อย่างนี้ไม่
อันนี้คือฐานของอันนี้ใช่ไหม โอเคไม่ติดอันนึงนะคะ
อันนี้คืออันที่ติดนะ เนี่ยอันนี้คืออันที่ติด เปิดปุ๊บไฟติดปั๊บอย่างนี้ อันที่ไม่ติดอะก็คือไม่ติดเลย
อันนี้คือเปิดแล้ว อันนี้คือเปิดแล้ว ไม่ติด ไฟไม่ขึ้นเลย อ่ะโอเคอย่างนี้ พอสปิดเลยใช่ไหมคะ
ก็ปิดเลยน่าจะเข้าใจกันได้แล้วล่ะ